สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมชุด C ในหัวข้อที่ว่าดวงจิตใดมาเข้าฝันคุณ ตัวเอเองทำคลิป Pick a card Pick a deck Pick a number Pick a animal ทำคลิป12 ราศีทำคลิป 12 นักกษัตริย์ทำคลิปดวงคนทั้ง 7 เอทำคลิปมาหมดทุกแบบนะคะ ลองทำมาหมดทุกแบบ ยกเว้น คลิป แรนดอม เพราะเอรู้สึกว่าคลิปแรนดอมเนี่ยมันหลอกตัวเอง แล้วก็ทำผิดจรรยาบรรณโหรทำผิดครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์ทำผิดหลักจรรยาบรรณครูทางยิปซีหมดเลย มากด้วย เพราะเอเข้าไปดูคลิปแรนดอมของหลายๆคนน่ะเอไม่โอเค หัวข้อคลิปไม่ก็เหมือนกันหมด ทำหัวข้อคลิปเขาคิดยังไงกับฉันเขารักฉันไหม ฉันจะสมหวังไหมแล้วก็คำทำนายออกมาก็คือทายดีหมดเลย เป็นหลักจิตวิทยาเหมือนกับว่า คลิปแรนดอมเนี่ยมันเหมือนกับ สร้างแรงบันดาลใจเป็นคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจ ซึ่งเอ๋ไม่โอเคแล้วถ้าอย่างเงี้ย ทายแบบคือคลิปแรนดอมอ่ะมันจะทายดีหมดเลยไง แล้วแบบเอ๋ฟังไปฟังมาเอ๋ก็รู้สึกเหมือนกับว่าหมอดูเขาเอาดวงตัวเองมาทายมากกว่านะ คือหมอดูคนนั้นน่ะเขากำลังทายดวงตัวเองให้ลูกค้าดูอ่ะแล้วก็บางครั้งเอ๋ก็มีความรู้สึกว่าคือเหมือนเขาทายดวงตัวเองอ่ะมันไม่ใช่ดวงของลูกค้าหรอกแล้วก็ ถ้าผู้หญิงที่ไปชอบผัวชาวบ้านเข้ามาดูคลิปแรนดอมอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็ในคลิปแรนดอมอ่ะถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณแล้ว คนที่เข้ามาฟังอ่ะมันก็ร้อยพ่อพันแม่อยู่แล้วถูกไหมคนที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมมันก็ร้อยพ่อพันแม่อยู่แล้วเพราะว่าระบบปฏิบัติการของ YouTube นั่นก็คือว่าถ้าคุณเข้าไปดูดวงของช่องไหนแล้วคุณกด Subscribe แล้วก็กดที่กระดิ่งอ่ะเวลาช่องนั้นอ่ะทำคลิปอะไรใหม่ๆขึ้นมามันก็จะรันขึ้นเหมือนเอ๋อ่ะชอบหมอดูคนนี้ทายดวง12ราศีแม่น เขาทายแม่นเว้ยเราชอบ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 เราก็เข้าไปดูอ่ะพอเราเข้าไปดูปุ๊บเนี้ยเราก็กดที่กระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแต่พอเราไปฟังคลิปแรนดอมอ่ะมันทายดีหมดเลยมันไม่ตรงความจริงการทายดีมันก็ดีนะแต่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะซึ่งเอ๋ไม่อยากฟังมันก็เลยทำให้ตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเอ๋ไม่เคยทำคลิปแรนดอมเลยจนมาเมื่อวานน่ะเอ๋เห็นคนเขาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า ดวงจิตใดมาเข้าฝันตอนคุณหลับมีให้เลือก5กอง เอ๋ก็เลยสนใจไงว่าหัวข้อนี้น่าสนใจนะ หัวข้อเนี้ยน่าสนใจ เราน่าจะเอามาทำเป็นคลิปแรนดอม เอาสัก A B C ก็พอ เพราะว่า สิ่งที่จะมาเข้าฝันเรามันก็มีอยู่2กลุ่มอยู่แล้วอะคือหนึ่งอะสายมารก็เป็นพวกเนี่ยแหละ ภูตผีปีศาจเจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่จะมาเข้าฝันตอนเรานอนอะก็เป็นได้ทั้งเทวดาประจำตัว ผีบ้านผีเรือน เจ้ากรรมนายเวร อันนี้ก็รู้อยู่แล้ว คนที่เพิ่ง เสียญาติไปอ่ะ ญาติที่เพิ่งตายไป ญาติที่เพิ่งเสียไปก็มาเข้าฝันอ่ะ ก็มีเยอะแยะไป คุณยายเพิ่งตายไป ยายมาเข้าฝัน คนที่เลี้ยงกุมารทองรักยม กุมารทองรักยมมาเข้าฝัน คนที่มีองค์อ่ะเป็นพระแม่ พระแม่ก็มาเข้าฝันนะ เรื่องนี้ใครๆก็รู้อยู่แล้ว ทีนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปแรนดอมขยายนะคะ เราจะมาทำคลิปแรนดอมขยายว่า ดวงจิตใดมาเฝ้าตอนคุณหลับ แล้วก็เขามาทำไมนะคะ มันเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกก็ พญานาค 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 คุณน่ะ มีพญานาคมาเข้าฝันบ่อยมากเลยนะ เพราะว่าในอดีตชาติ เคยเกิดเป็นพญานาคมาก่อน เพราะใบแรกมันเป็นรูปงูอ่ะ ใบที่สองก็เป็นช้าง ช้างเนี่ย เอ๋จะตีว่าเป็นวิญญาณลูกหลานในอดีตชาตินะ เพราะว่าผู้หญิงที่กำลังจะตั้งครรภ์น่ะ ส่วนใหญ่จะฝันเห็นช้าง เช่นพระนางสิริมหามายามารดาของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ฝันเห็นพญาช้างเผือกชูดอกบัว เรามาดูกันต่อนะคะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรมาเข้าฝันนะ เพราะว่าใบเนี้ย ใบที่ตามมามันจะเป็นเนี่ย กรวดน้ำ เจ้ากรรมนายเวรน่ะ อยากให้คุณทำบุญให้ เจ้ากรรมนายเวรอยากให้คุณกรวดน้ำให้นะคะ เทวดาประจำตัวของคุณมาเข้าฝันตอนคุณหลับ เพื่อปกป้องไม่ให้สิ่งชั่วร้ายภูตผีปีศาจ ภูตผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายต่างๆ เข้ามาในบ้านของท่านได้ เทวดามาเฝ้าตอนคุณหลับเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาทำร้ายคุณค่ะ บางครั้งอ่ะคุณก็ฝันระลึกชาติได้นะ คุณมีพลังจิตที่สามารถฝันระลึกชาติได้ ครูบาอาจารย์ทางพระนะมีเป็น นี่เป็นไพ่พระสังฆราชนะก็จะเป็นเนี่ยแหละเป็นพระ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพระในอดีตชาติเป็นหลวงพ่อเป็นพระมาเข้าฝันหลวงปู่โตมาเข้าฝัน หลวงพ่อฤาษีลิงดำมาเข้าฝันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดมาเข้าฝันเป็นทางสายพระนะ มีเป็นพระฤาษี พระศิวะปู่ฤาษีมาเข้าฝันด้วย ดวงวิญญาณที่ถูกจองจำอย่างทรมานในนรก ดวงวิญญาณที่ทนทุกข์ทรมานถูกกักขังและจองจำอยู่ในนรกเมื่อถึงเวลาที่เขาสามารถขึ้นมาบนโลกได้เขาก็อยากให้ญาติพี่น้องทำบุญให้ เป็นดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานอยู่ในนรกอ่ะมาขอส่วนบุญ เป็นปู่ฤาษีครูบาอาจารย์ เป็นอาจารย์ของคุณในอดีตชาติก็ได้นะเป็นครูบาอาจารย์ของคุณในอดีตชาติเป็นพราหมณ์ไว้หนวดยาวก็ได้ เป็นพระแม่อุมาพระแม่อุมาพระแม่ทุลคา มีเป็นพระแม่อุมา เป็นดวงวิญญาณของ ผีเด็กทำแท้ง เป็นดวงวิญญาณของกุมารทองรักยม กุมารทองรักยมผีเด็กทารกอะไรประมาณนี้ได้ เป็นดวงวิญญาณของพวกไอเนี่ย แม่นาคพระโขนง แม่นาคพระโขนงตายท้องกลม ดวงวิญญาณของพวกไอเนี่ย ผู้หญิงที่ตายท้องกลมอ่ะ ผีน้ำมันพรายอะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ส่วนหนึ่งแล้วอ่ะก็จะเป็นเทพชั้นผู้ใหญ่ เป็นพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมอะไรแบบเนี้ยเป็นเทพชั้นผู้ใหญ่นะเป็นเทพชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นพญานาคผู้หญิงก็มีนะเป็นพญานาคนะ ใบสุดท้ายอะค่ะ ปู่ฤาษี108อ่ะเป็นปู่ฤาษี108แต่ไม่รู้องค์ไหน ปู่ฤาษี ตาไฟปู่ฤาษีหน้าวัวปู่ฤาษี108อ่ะมีเยอะปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีหน้าวัวปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีกาลยโกฏ ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีภุชงค์ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูอนาคตของคุณนะคะ คลิปนี้เป็นการแรนดอมค่ะ คลิปนี้เป็นการแรนดอม แต่ไม่ใช่คลิปแรนดอมหลอกตัวเอง ทายแต่สิ่งดีๆ คลิปแรนดอมหลอกตัวเองก็คือ ทายแต่สิ่งที่มันดีงาม เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ นู่นนี่นั่นดี อยากถามว่าผัวชาวบ้านเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของเขาเหรอ คือเอ๋อยากถามนะ เหมือนเขาทายดีซะขนาดนั้นอ่ะ เขารักคุณมาก เขาเป็นเนื้อคู่คุณเกิดมาคู่กันเป็นจิต อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าเป็นการทายพลังงานบวกเป็น positive เพื่อให้คนที่เข้ามาฟังเป็นเหมือนกับว่าทายพลังงานบวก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 เพื่อให้คนที่เข้ามาฟังอ่ะมีกำลังใจ แต่มันเป็นการทำผิดครูบาอาจารย์ เป็นการทำผิดจรรยาบรรณโหร ทำผิดหลักมาก ถ้าเมียน้อยมาดูแล้วเขามโนอ่ะว่าผัวชาวบ้านเป็นเนื้อคู่ตัวเองอ่ะ หมอดูก็บาปนะ ทีนี้เรามาดูอนาคตของคุณนะคะ อันนี้ไม่ทาย อันนี้ไม่ทายเข้าข้าง อันนี้ไม่ทายตอแหลค่ะ บอกตรงๆว่าตอแหลไม่เป็น เอ๋ไม่ชอบการทำนายแบบตอแหลอะ บอกตรงๆนะ และเอ๋ไม่สนใจด้วย เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มนุษย์ทุกคนมีวาสนาที่แตกต่างกัน แม้แต่การผ่าคลอด ถ้าเด็กคนนั้นน่ะไปเกิดในฤกษ์ที่ไม่ใช่ดวงตัวเอง ครูบาอาจารย์เขาบอกไว้เลยว่า เด็กคนนั้นจะอายุไม่ยืน เพราะว่าเขาผ่าคลอดในฤกษ์ที่สูงเกินกว่าบุญของตัวเองจะรับไหว การให้ฤกษ์เด็กทารกผ่าคลอด ถ้าเป็นฤกษ์ที่ดีเกินไป เด็กคนนั้นอาจจะอยู่ได้แค่3วันตาย ถ้าบุญเขาเยอะหน่อยอ่ะ ก็อาจจะอยู่ได้10ปี20ปีตายค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่คนเรามันไม่มีใครฝืนบุญได้ ต่อให้เป็นหมอผีเก่งขนาดไหนนะ เสกตะปูเป็นลมได้อะไรได้นะ เขาก็ไม่สามารถฝืนดวงไปเกิดเป็นลูกเศรษฐีลูกนายกได้ เพราะฉะนั้นนะเอ๋ไม่เห็นด้วยกับการ มโนกล้า เขาเรียกมโนกล้าหลอกตัวเองไปวันๆ มันไม่ถูกต้อง คนเราอ่ะจะก้าวหน้าได้ก็คือเราต้องยอมรับความจริงและมีความสุขในสิ่งที่เราเป็น ถ้าเมียน้อยมาฟังคลิปแบบนั้นอ่ะ เขาจะต้องคิดว่าผัวชาวบ้านเป็นเนื้อคู่กูอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเอ๋คิดว่ามันเป็นการทำบาป ใบแรกนะคะ เหมือนเรื่องในหนังอ่ะ ที่อนันดาเล่นเลย เจ้ากรรมนายเวรขี่คออ่ะ คุณอ่ะ ปวดหัวบ่อย เพราะเจ้ากรรมนายเวรทำให้ป่วย คุณปวดหัวบ่อยเพราะผี คุณควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ชีวิตของคุณน่ะ มันก็เหมือนต้องฝ่าฟันอุปสรรค คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อสวดมนต์ กรวดน้ำ ทำบุญ กรวดน้ำ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา เมื่อจิตใจของคุณเข้าสู่ทางธรรมอ่ะ จิตใจของคุณก็เปรียบได้กับดอกบัว ดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของการบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้า ในอนาคตเนี่ยคุณจะป่วยนะ ให้ไปหาหมอ ให้ไปหาหมอตรวจปัสสาวะ ตรวจเลือด ตรวจโควิด สิ่งชั่วร้ายอ่ะจะออกไปจากตัวคุณนะ สิ่งชั่วร้ายอ่ะจะออกมา ในอดีตอ่ะ คุณอาจจะโดน ในอดีตคุณอาจจะถูกเมียน้อยอ่ะ เอาคุณไสยมนต์ดำให้กิน เมียน้อยเอาผงกระดูก7ป่าช้าให้กิน ให้ไปหาน้ำมนต์น่ะมาทานเพื่อที่จะได้ เอาออก คือให้ไปหาหมอผี ให้ไปหาอาจารย์ ให้ไปหาพระ ให้ไปหาพระเนี่ย ทานน้ำมนต์น่ะ คุณจะหาวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องได้ วิธีการแก้ปัญหามีหลายวิธี แต่จะมีวิธีเดียวเท่านั้นที่สามารถแก้ไขได้ แล้วก็ใบนี้ชัดเลยนะคะ คุณน่ะเคยโดนคนทำคุณไสยมนต์ดำนะ อาจจะโดนทำเสน่ห์ โดนทำของอะไรประมาณเนี้ย ควรจะไปไอเนี่ย ไปอาบน้ำน้ำมนต์อะ ไปรดน้ำมนต์อาบน้ำอะ ให้ไปประมาณเหมือนใช้น้ำมนต์อะ เอาน้ำมนต์มาอาบ หาน้ำมนต์มาอาบ ไปหาพระหาน้ำมนต์มาอาบ ในอนาคตคุณจะมีปัญหาเรื่องเงิน ชีวิตของคุณน่ะจะไปในทิศทางที่ดีนะ ในอนาคตเนี่ยคุณจะforward move on คุณจะไปในทางที่ดีทางที่ถูกต้อง เปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทาง คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน คุณจะมีความสุขกับการแต่งตัวแต่งหน้าสวยๆ ถ้าคุณมีปัญหาชีวิตนะ หากคุณมีปัญหาชีวิตนะอย่าคิดสั้น อย่าคิดฆ่าตัวตาย ในอนาคตเนี่ยคุณยังทำมาหากินหาเงินได้ มาดูอีก2ใบนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เทียนน่ะมันดับไปแล้วก็จริงนะ แต่อายุไขของคุณน่ะมันยังไม่หมด เทียนมันยังยาวอ่ะ อายุไขของคุณน่ะ มันยังต้องอยู่ไปอีกนาน สิ่งที่คุณต้องระวังในใบสุดท้ายนะคะ คุณน่ะไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆนะ คุณไม่ควรที่จะไว้ใจ คนง่ายจนเกินไป ไพ่ใบนี้หมายถึงถูกกลั่นแกล้ง ถูกรังแก ถูกทรยศหักหลัง มีคนเอาความลับไปแฉ คุณไม่ควรให้ความไว้วางใจ คุณไม่ควรให้ความไว้วางใจกับคนอื่นมากจนเกินไป บางคนน่ะ เขาไม่ได้จริงใจ คนที่คุณคิดว่าเขาเป็นเพื่อน เขาอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณก็ได้ คนสมัยนี้มันก็แปลกนะ บางทีรักกันชอบกันน่ะ คนบางคนน่ะเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ แต่เขาก็ไม่ได้หวังดีกับคุณ คนบางคนเนี่ย คุณน่ะไม่อยากคบคนคนนี้เป็นเพื่อน เพราะมันนิสัยไม่ดี มันตอแหล แต่เขาก็ไม่ยอมเลิกคบกับคุณเป็นเพื่อน คนบางคนเนี่ยคุณน่ะไม่อยากคบแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมเลิกคบกับคุณ เพราะว่าเขาพยายามจะหาทางทำร้ายคุณ ถ้าเขาเลิกคบกับคุณ เขาก็ไม่สามารถที่จะทำร้ายคุณได้ คนบางคนเนี่ยพยายามจะมาเป็นเพื่อนกับคุณ เพราะเขาต้องการทำร้ายคุณ คนบางคนแสดงท่าทีเหมือนจะรักเพื่อน แต่ไม่อยากเห็นเพื่อนได้ดีกว่าตัวเอง คนที่ มาในลักษณะแบบนี้คุณน่ะต้อง ระวังนะ โค้ช สอนมวยปล้ำหญิง กลัวไม่อยากเหมือนกับว่าตัวโค้ชเนี่ยไม่อยากให้ลูกศิษย์ของตัวเองอ่ะได้ดีมากกว่าลูกสาวตัวเองก็พยายามสอนเทคนิคผิดๆสอนเทคนิคผิดๆอ่ะ ทำให้นักกีฬามวยปล้ำหญิงเนี่ยตกอันดับลงมาเรื่อยๆจนนักกีฬามวยปล้ำหญิงอะคิดได้ว่าไม่ควรเชื่อโค้ชคนนี้คนบางคนน่ะอาจจะรักคุณแต่เขาไม่ได้หวังดีกับคุณคนบางคนรักเพื่อนแต่ก็ไม่อยากเห็นเพื่อนได้ดีกว่าคนบางคนน่ะแสดงออกว่าเป็นเพื่อนคุณแต่ก็เป็นผู้หวังดีที่ประสงค์ร้ายเขาก็อาจจะพยายามทำตัวเหมือนว่าเขาเป็นเพื่อนคุณแต่ทุกอย่างที่เขาทำทุกการกระทำทุกอย่างที่เขาแนะนำทุกอย่างที่เขาพูดล้วน ไม่ได้เจตนาดีกับคุณเลยสักนิดเดียวสิ่งที่คุณต้องระวังอ่ะคุณจะต้องระวังผู้หญิงที่คิดร้ายคุณคุณจะต้องระวังเพศหญิงที่เขาพยายามจะหาทางอ่ะทำร้ายหรือกลั่นแกล้งคุณสำหรับท่านที่เลือกไพ่ชุด C เนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าคุณน่ะมีศัตรูแต่ถึงคุณจะมีปัญหายังไงก็พยายามอย่าคิดสั้นนะคะอย่าคิดสั้นค่ะ ขอจบเท่านี้ค่ะ